ส่วนที่สมุทรปราการก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันเพราะว่าโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการก็มีการประกาศหยุดเรียนหลังจากที่มีการพบข่าวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตลาดปากน้ำที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ สาม คนด้วยกันนะครับซึ่งคนผู้สูงอายุเนี่ยเป็นแรงงานต่างด้าวชาวลาวของร้านขายส่งหอยทะเลในตลาดปากน้ำที่มีประวัติทำงานที่มหาชัยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปแพปลาทุกวันแต่เขาบอกว่าเขาใส่แมสตลอดนะ
อืม
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ สิบแปด ธันวาคมมีอาการไอแห้งๆมีน้ำมูกไหลแล้วก็เริ่มปวดเมื่อยตัวมา ห้า วันพอมา สิบเก้า ธันวาคมสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการก็รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลสมุทรปราการว่าพบเชื้อในผู้ป่วยรายนี้ครับก็เลยรับตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ ยี่สิบ ธันวาคมก็นำส่งตัวอย่างตรวจยืนยันที่ศูนย์ ที่ชลบุรีนะฮะส่วนรายที่สองและที่สามเป็นสามีภรรยากันเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับรับอาหารทะเลมาจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครไปขายที่ตลาดบางกรวยนนทบุรีทั้งคู่เนี่ยมีบ้านพักอยู่ที่ตำบลแพร่กษาที่อำเภอเมืองสมุทรปราการแล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคส่วนภายในตลาดปากน้ำเมื่อวานนี้พ่อค้าแม่ค้าตลาดปากน้ำมีการจัดฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อกันเองเลยนะฮะ
ค่ะ
ในตลาดบางค้องเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวพ่อค้าแม่ค้าเองแล้วก็ลูกค้านะครับเพื่อสร้างความมั่นใจกันนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายพื้นที่